รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวินมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิจัยอาวุโสนโยบายด้านการกำกับดูแลที่ดี คุณธารทิพย์ศรีสุวรรณเกตกับการถอดบทเรียนทุจริตผ่านวัดจะสร้างกลไกต้านโกงที่ดีอย่างไร เรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามมากนะคะ เพราะว่าเรื่องของประเด็นการทุจริตปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นประเด็นสากลที่ทั่วโลกเฝ้าติดตาม รวมถึงความพยายามของประเทศไทยเองด้วยที่ตอนนี้หลายๆภาคส่วนก็ตื่นตัวแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางนะคะ แต่ถ้าไปดูอันดับดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันของไทยค่ะ ปรากฏว่าคะแนนเนี่ยยังต่ำเท่าเดิมมา 3 ปีซ้อน แล้วก็ที่แย่กว่านั้นถ้าดูเป็นอันดับลดลงนะคะ หมายความว่าเรากำลังอยู่กับที่แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาแซงหน้าไปแล้ว และเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟัง ถ้าดูในวงการสงฆ์นะคะ มีความคืบหน้าเรื่องของการลงโทษเอาผิดอดีตเจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระพรหมดิลก แล้วก็ผอ.สำนักพุทธรวมไปถึงพวกด้วย เป็นคดีทุจริตการจัดสรรเงินงบประมาณของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แล้วก็เรื่องของเงินทอนวัดเนี่ยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้ว บทเรียนจากกรณีนี้เนี่ยเราควรจะเรียนรู้เรื่องอะไร แล้วก็จะอุดช่องโหว่ของการทุจริตอย่างไรบ้าง เราคุยกันกับนักวิจัยในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณธารทิพย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ประเด็นเรื่องของการทุจริตในบ้านเราเนี่ยมีหลายระดับหลายมิติออกมาเป็นระยะระยะนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคุณธารทิพย์มองยังไงสำหรับเรื่องของประเด็นที่กำลังจะพูดถึงปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราตอนนี้นะคะ
ค่ะ จริงๆนะตอนนี้ค่ะ ถ้าตามข่าวที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ เราอาจจะเห็นการนำเสนอเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเริ่มลดน้อยลงนะคะหรือซึ่งจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะมองได้สองมุมเนาะ คือ จริงๆแล้วเพราะว่ามันไม่มีการนำเสนอ หรือจริงๆปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในไทยเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันมีพวก
อืม
เรื่องอื่นๆเนาะ เรื่องใหญ่อย่างเช่นโควิด
ค่ะ
เรื่องประเด็นการเมือง เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็คือจะมีการนำเสนอข่าวพวกนี้มาเป็นระยะนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ประเด็นในเรื่องของการตรวจสอบการทุจริตเนี่ย ก็คือช่วงนี้เรายังไม่เห็นนะคะ ก็อาจจะสะท้อนหลายมุมเนาะ
อืม
เหมือนที่พูดไปเบื้องต้นว่า
ค่ะ
มัน ปัญหามันลดน้อยลง หรือว่าไม่มีการนำเสนอนะคะ แต่ทีนี้ถ้าจะมองว่าปัญหาลดน้อยลงเนี่ย ก็ อาจจะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าจากคะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์ของไทยนะคะที่ตะกี้ คุณ ได้มีการกล่าวเปิดรายการไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนาะว่าคะแนนของไทยเนี่ยมันคงที่มา3ปีติดเลยแล้ว
ค่ะ อืม
ยังไม่พออันดับเรายังลดลงด้วยก็คือประเทศอื่นเขาแซงไปแล้วแซงเราไปเหรอเพราะฉะนั้นเราจะพูดว่าเฮ้ยจริงๆปัญหาธุรกิจในไทยเนี่ยมันลดน้อยลงมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาจจะขออธิบายก่อนว่า
อืม
อาจจะเล่าภาพรวมเนาะเกี่ยวกับดัชนีภาพลักษณ์ก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันสะท้อนในเรื่องของมุมมองการคอร์รัปชันในไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ยังไง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์เนี่ยมันจัด ก็คือมันมีการจัดทำขึ้นโดยองค์กรโปร่งใสนานาชาตินะคะซึ่งเป็นองค์กรอิสระเนาะที่ตั้งขึ้นเนี่ยเพราะว่ารณรงค์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะคะซึ่ง
ค่ะ
<coughs> ขออภัยค่ะ ซึ่งจริงๆองค์กรเนี้ยก็จะมีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ย เกือบ120ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็เขาก็จะมาประเมิน การแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันเนี่ยทุกๆประเทศนะคะซึ่งมีจำนวนทั้งหมด180ประเทศนะคะ
อืม
แล้วคะแนนเต็มเนี่ยก็จะอยู่ที่100คะแนน ถ้าคะแนนเป็น0ก็แสดงว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมากสุดเลยแต่ถ้าสมมติคะแนนเต็ม100เนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีปัญหาคอร์รัปชันในประเทศเลยแต่ทีนี้มาดูอ่ะไทยอ่ะได้ที่36นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากทั้งหมด100คะแนนเต็มก็คือตั้งแต่ปี 61 6 62 63เนี่ยเราได้คะแนนเท่าเดิมเลยคือ36แล้วอีก64เนี่ยเราขาดไปนะคะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ ยังไม่พอจากทั้งหมด180ประเทศเนี่ยเราโดนจัดอันดับอยู่ในอันดับที่104นะคะซึ่งจริงๆขอย้อนไปก่อนปี61เนี่ยอันดับเราอยู่ที่99นะคะ
อืม
แสดงว่าภาพลักษณ์เราดีเนาะพอปี62เนี่ย
ดี ค่ะ
กลับ ร่วงลงไปอยู่ที่อันดับที่101และล่าสุดเนี่ยปี63เนี่ยร่วงลงอีกมาอยู่ที่104 ทั้งที่คะแนนเราอะเท่าเดิม
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าประเทศอื่นๆใน180ประเทศเนี่ยเขามีการพัฒนาตัวเองมีการปรับปรุงตัวในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในประเทศเขาดีขึ้นแต่ไทยเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิม
อืม ค่ะ อืมค่ะซึ่งตรงนี้ก็ต้องกลับมาถามว่าหน่วยงานในบ้านเราเนี่ยจะทำอย่างไรที่ให้อันดับของเราเนี่ยดีขึ้น
ใช่ค่ะก็คือทำให้คะแนนมันสูงขึ้นเนาะมันก็จะเป็นการปรับอันดับภาพลักษณ์
ค่ะ อืม
การคอร์รัปชันในไทยด้วยใช่ไหมคะทีนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ปัญหาเหล่านี้ค่ะ เรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานมากทำหน้าที่ทั้งในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลักๆเนี่ยทุกท่านก็อาจจะทราบว่าเรามีปปชนะเรามีปปทนะในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วเราก็ยังมีองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันด้วยนะคะหรือว่า ACT เนี่ยก็ มาช่วยเป็นองค์กรเอกชนเนี่ยซึ่งรับอาสามาช่วยในการ ต้านโกงนะคะมาช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะทีนี้ถ้าทุกหน่วยงานทุก process เนี่ย มันสามารถดำเนินการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้ปัญหาการคอร์รัปชันในไทยเนี่ยลดน้อยลงนะคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยค่ะในทางปฏิบัติเนี่ยในเรื่องของ การติดตามตรวจสอบเนาะหรือแม้กระทั่ง กระบวนการตรวจสอบการตัดสินคดีความต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังต้องใช้เวลานานนะคะทุกท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยปปช.ทำอะไรอยู่ทำไมคดีนี้ยังไม่คืบ อันนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วก็เหมือนที่ตะกี้ตอนเปิดรายการก็พูดถึงเรื่อง
อืม ค่ะ
<coughs> คดีเงินทอนวัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้จริงๆเกิดตั้งแต่ปี 60 แล้ว
โอ้หลายปีแล้วอืม
แต่ว่า ใช่มัน 2-3 ปีแล้วนะคะแต่ว่าคดีก็ยังไม่สิ้นสุดเนาะใช้ระยะเวลาล่วงเลยมาก็3ปีแล้วก็ยังมีการตัดสินผลเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะอุปสรรคในการรวบรวม หลักฐานหรือเปล่ากระบวนการตรวจสอบเอกสาร กระบวนการ ติดตามประเมิน ขอโทษค่ะ สืบสวนหรือสอบสวนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ซึ่งอาจจะมีระยะเวลาแล้วก็มีขั้นตอนในการตัดสินเนี่ยค่อนข้างนานนะคะก็เลยทำให้เนี่ยผลการตัดสินเนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุดสักทีนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะตรงนี้เนี่ยก็น่าจะสะท้อนถึงเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนี่ยว่าเรายังมีช่องโหว่หรือว่ามีข้อจำกัดตรงจุดไหนบ้างอยากจะให้สะท้อนตรงนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ
จริงๆเนี่ยก็ ถ้าสะท้อนจริงๆนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของกระบวนการ
อืม
ดำเนินงานเนาะในประเด็นปัญหาของการตรวจสอบคดีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องไปย้อนถามตรงปปช.นะคะว่า ในกระบวนการขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันมีตรงไหนที่เราสามารถจะลดทอนขั้นตอนของการ ดำเนินการลงได้บ้างเพื่อให้
อืม
ผลการตัดสินคดีเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาจจะเป็นกระบวนการในชั้นศาลด้วย ที่อาจจะมีหลายกระบวนการหลายขั้นตอนซึ่งมันเป็นการส่งทอดงานกันเป็นทอดๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจอยู่ว่า
อืม
เราก็เคยได้ยินนะคะว่าการตัดสินคดีบางคดีเนี่ย10 ปีใช้เวลาถึง10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถ้าจะให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆอะค่ะเราควรจะมีเหมือนเป็น
ค่ะอืม
fast track ไหมที่จะรีบให้ดำเนินการได้เร็วขึ้น อย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็นการลงโทษผู้กระทำผิดเนาะได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะ
ตัดวงจรได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเรื่องของกระบวนการในการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีเนี่ยน่าจะทำได้กระชับเร็วขึ้นนะคะเพื่อที่
ใช่ค่ะ
จะได้นำตัวคนที่กระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปอันเนี้ยอันหนึ่งเลยที่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการดำเนินการของหน่วยงานในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรื่องอื่นๆมีข้อเสนออะไรอีกบ้างคะที่มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการตรวจสอบการทุจริตนะคะ
ทีนี้ขอยกตัวอย่างกรณีของเงินทอนวัดละกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆเนี่ยเรื่องเงินทอนวัดเนี่ยค่ะมันก็เกิดขึ้นจากการที่เจ้าหน้าที่รัฐเนาะทุจริตนะคะแล้วก็ไปติดต่อกับเจ้าอาวาสวัดว่านำเสนอพวกโครงการต่างๆเนี่ยอย่างเช่นการสร้างวัดการบูรณะวัดอะไรต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเงินทอนวัดใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆตรงนี้ค่ะ ขอยกแค่ตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ
จริงๆ process ตรงนี้ค่ะในเรื่องของการป้องกันเนี่ย เรา ทาง คนวิจัยเนี่ยก็จะมองว่าแล้วถ้ามันมีมาตรการในเรื่องของความโปร่งใสขึ้นมา มันก็จะเป็นการตัดช่องว่างในการ ทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐกับวัดหรือเปล่า
อื
อย่างนี้นะคะ
มค่ะ
ก็คือสมมติว่า มีการเสนอขอโครงการ กับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพุทธศาสนาไปเนี่ยแล้วเงินที่ได้รับเนี่ย เท่าไหร่
ค่ะ
เรามีการเปิดเผยบัญชีไปว่าปีนี้วัดกอเนี่ยได้เงินจากการขอโครงการบูรณะวัดไปนะในจำนวนเงิน2ล้านบาท แล้วในเงิน2ล้านบาทเนี่ยเราเอามาสร้างวัดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มี
อืม
ค่าวัสดุก่อสร้างเท่าไหร่ ค่าจ้าง การทำของเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะถ้าเราเปิดเผยส่วนตรงนี้ค่ะเรา ให้สู่สาธารณะเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นการตรวจสอบเนาะที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะไม่ใช้ ช่องโหว่ตรงนี้ค่ะ มาโกงได้หรือเป็นช่องทางในการทุจริตได้นะคะ
อืมค่ะตรงนี้เนี่ยคือการ
อันนี้ก็จะเป็นค่ะ
ทำให้มันโปร่งใสว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ก็คือเปิดเผยบัญชีวัดมาเลยหรือว่าเราก็จะเห็นวัดใหญ่ๆหลายๆวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีทั้งหนึ่งเงินก็มาจากการบริจาคด้วยกฐินผ้าป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเราเปิดเผยบัญชีวัดเนี่ย มันหนึ่งก็คือหนึ่งลดทอนในเรื่องของการทุจริตด้วยสองลดทอนในเรื่องของการนำเงินบริจาคเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ด้วย
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วก็สองเนี่ย คนบริจาคเงินเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยเราบริจาคเงินไปเนี่ย วัดเอาไปใช้ กับการทำบุญกับการสร้างโบราณวัตถุโบราณสถาน มันก็จะคงซึ่งความศรัทธาไว้ด้วยนะคะมันก็จะเป็นประโยชน์ทางอ้อมอีกทางนึงนะคะที่จะไม่ใช่แค่ลดปัญหาการทุจริตค่ะ
อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการป้องกันเนี่ยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะที่จะช่วย
ค่ะ ค่ะจะได้ช่วยกันตรวจสอบได้แล้วก็มีความโปร่งใสเกิดขึ้นนะคะวิธีการอื่นที่จะช่วยป้องกันการทุจริตผ่านวัดเนี่ยค่ะยังต้องทำอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือที่พูดไปว่าก็คือการเปิดเผยบัญชีวัดเนาะแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแล้วใครจะเป็นคนทำบัญชีวัดใช่ไหมคะ
อืม อา
ซึ่ง
ค่ะ
อำนาจจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ้าอาวาสวัดเนาะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเจ้าอาวาสวัดหรือรองเจ้าอาวาสวัดแต่ละแห่งเนี่ยก็จะเป็นพระอาวุโสนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดทำบัญชีวัด
อืม
ซึ่งตรงนี้หน่วยงานภาครัฐ ซึ่งก็คือสำนักงานพุทธศาสนาเนาะ จะเป็นหน่วยงานที่เป็นฝ่ายเลขา ก็อาจจะช่วย support ในส่วนนี้นะคะ ว่าอาจจะจัดทำแบบฟอร์ม การทำบัญชีวัดเนี่ยในรูปอย่างง่ายที่พระเองก็สามารถทำได้ หรือ ควรจะต้องมีการจัดหาบุคคลภายนอก หรือองค์กรภายนอกเนี่ยเข้าไปช่วยวัดในการจัดทำบัญชี
อืม
ค่ะเสร็จแล้วพอทำบัญชีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปิดเผยเลยสู่สาธารณะ
ค่ะ
ทั้งปิดประกาศในวัดเองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ชุมชนก็สามารถร่วมตรวจสอบได้
อืมค่ะ
เพราะว่าชุมชนเนี่ยก็จะใกล้ชิดกับวัดที่สุดใช่ไหมคะเสร็จแล้วสองก็คือว่าสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ หลังจากที่ส่งคนเข้าไปช่วยจัดทำบัญชีวัดแล้วเนี่ย ก็ บัญชีฉบับนั้นเนี่ยก็ควรส่งคืนกลับมาที่สำนักงานพุทธศาสนา ก็มาร่วมตรวจสอบกันอีกทีนึง เสร็จแล้วก็เผยแพร่ผ่านหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานพุทธศาสนาอีกทีนึงเนี่ยค่ะ ก็คือสมมติว่าดิฉันอยู่กรุงเทพเนาะ คือโอนเงินไปทำบุญกับวัดที่ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า
อืม
เงินที่เราทำบุญเนี่ยก็คือถูกใช้ถูกวัตถุประสงค์จริงๆ
ค่ะ
ไม่มีการนำไปใช้อย่างอื่น หรือว่ามีการ ทุจริตอะไรเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นค่ะ
อืมค่ะตรงนี้เนี่ยที่พูดมาเรื่องของกลไกของภาคประชาชนหรือว่าภาคประชาสังคมเนี่ยน่าจะมีส่วนอย่างมากเลยที่จะช่วยกันตรวจสอบแล้วก็อุดรอยรั่วต่างๆได้ตรงนี้มีข้อเสนออย่างไรสำหรับการทำงานตรวจสอบติดตามจากภาคประชาสังคมบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ร่วมตรวจสอบ ในส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่า เราเนาะในฐานะประชาชนคนทั่วไปนะคะเห็นอะไรที่ผิดปกติเนี่ยค่ะ
อืม
อาจจะต้องรีบแจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ปปช.หรือปปท.อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะรีบแจ้งกับตำรวจนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ร่วมมือกันนะคะ ก่อนที่ปัญหาการทุจริตพวกนี้ค่ะ มันจะลุกลามแล้วก็บานปลายไปมากกว่านี้นะคะ
อืมค่ะก็คือถ้าเห็นเบาะแสปุ๊บรีบแจ้งให้มีการตรวจสอบติดตามได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะมันจะมีวิธีการอื่นอีกไหมคะที่จะสร้างกลไกหรือว่ากระบวนการให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปช่วยตรวจสอบได้อย่างเช่นพอมีการแสดงบัญชีของทางวัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าประชาชนรู้เท่าทันอ่านตัวเลขออกว่าอันนี้มีความผิดปกตินะเขาจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ได้ด้วยน่ะค่ะ
กระบวนการนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะคะว่า
อืม
ถ้าเราสามารถ เข้าไประงับหรือยับยั้งตรงนั้นได้นะคะก็อาจจะไปแจ้งเจ้าอาวาสวัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้อีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะอยู่ที่เจ้าอาวาสด้วยนะว่าเขาจะ
อา
รับฟังหรือเปล่านะคะซึ่งบางทีเนี่ย การทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอาจจะเกิดจากความรู้ ไม่เท่าทันของเจ้าอาวาสวัดด้วย
ค่ะอืม
ค่ะเพราะ ถ้าเราเกิดแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าสมมติยังมีการดำเนินการต่อเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้อง เหมือนที่บอกไปว่าแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่น เรามีส่วนร่วมยังไงในการตรวจสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
คดีเงินทอนวัดจริงๆเนี่ยก็คือเกิดมานานแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนปี
อือฮึ
60 ด้วยซ้ำ
อืม
แต่ที่เราสามารถตรวจสอบได้เนี่ยเพราะว่า มีเจ้าอาวาสวัดท่านหนึ่งเนี่ยค่ะรู้สึกถึงความผิดปกติของการจัดสรรเงินอุดหนุนนะคะก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปติดต่อว่า
ค่ะ
ให้พระเขียนโครงการเข้ามา เพื่อจะบูรณะวัดค่ะซึ่งในการเขียนโครงการเนี่ยให้เขียนในจำนวนเงินสูงถึง10ล้านบาทแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆอะค่ะพระกลับได้รับเงินแค่1ล้านบาท
อืม
แล้วอีก9ล้านหายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเกิด ความสงสัยแล้วก็แบบนี้ พอเกิดความสงสัยว่าเงิน9ล้านหายไปไหนเนี่ยค่ะพระก็รีบแจ้งดำเนินการให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยก็คือปปท.หลังจากปปท.
อืม
รับเรื่องเนี่ยเขาก็เริ่มดำเนินการตรวจสอบติดตามกระบวนการจนถึงเป็นคดีที่เราเห็นในปี 60 นะคะว่าทุจริตเงินทอนวัดเกิดขึ้น ถึง 33 แห่งพบมูลค่าความเสียหายสูงกว่า 200 กว่าล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของภาคประชาสังคมเนาะไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไปหรือแม้กระทั่งพระเองก็ตามถ้าเกิดพบความผิดปกติหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะรีบแจ้งให้ดำเนินการเพื่อจะยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นได้เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนสามารถทำได้นะคะก็คือเรื่องของการช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ส่งเสียงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปเร่งตรวจสอบนะคะเรื่องของกฎหมายล่ะคะตรงนี้เนี่ยถ้าไปดูในมิติของมาตรการทางกฎหมายที่จะมาป้องกันการทุจริตสำหรับวัดเนี่ยตรงนี้กฎหมายมีอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังมีตรงไหนที่ควรจะมีการปรับแก้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงกฎหมายมีอยู่แล้วนะคะก็คือ
อืม
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการออกกฎกระทรวงขึ้นมาด้วยนะคะกำหนดว่า วัดเนี่ยต้องมีการจัดทำบัญชีวัดนะ แต่ว่าการจัดทำบัญชีดังกล่าวเนี่ยเป็นการจัดทำบัญชีแบบง่ายให้วัดเนี่ยเก็บไว้ที่วัดนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง จะเรียกใช้ก็ต่อเมื่อเป็นการตรวจสอบเพื่อขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะหรือว่าขอเป็นวัดพัฒนา ตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าบัญชีตรงนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ให้กับชุมชนหรือสาธารณชนรับรู้นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น ช่องโหว่อันนึงนะคะที่ทำให้การเผยแพร่สู่สาธารณชนกระบวนการการตรวจสอบเนี่ย ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ
อืมค่ะตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งหรือว่าเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ต่อไปเนี่ยควรจะมีการไปปรับตรงนี้มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะช่วยกันอุดช่องโหว่การทุจริตผ่านวัดน่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆก็คงจะเน้นอยู่แค่เรื่องเดียวนะคะเรื่องความโปร่งใสเนาะและการตรวจสอบการดำเนินงานนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่วัดเนี่ยมีมากถึง 40,000 กว่าแห่งนะคะทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
การที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยลงเข้าไปตรวจสอบทุกแห่งเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่าทรัพยากรของรัฐเนี่ยก็มีจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเครื่องมือสำคัญที่สุดเลยอ่ะก็คือการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะของสาธารณชนเนี่ยในการเฝ้าติดตามนะคะแล้วก็ตรวจสอบ ตางๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อืม่ ค่ะ อืมค่ะมันจะมีวิธีการสร้างความเข้มแข็งในการตรวจสอบของประชาชนได้อีกไหมคะ
สร้างความเข้มแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ ถ้าพูดถึงในกรณีของการต่อต้านคอร์รัปชันในภาพรวมนะคะ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นการร่วมมือกันเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าส่วนนี้เราขยายผลนะคะไปสู่ชุมชนเนี่ยเป็นคณะทำงานเล็กๆช่วยกันร่วมตรวจสอบในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่อันนี้ก็อาจจะทำให้มันขยายผลไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการรวมตัวกันเนาะรวมตรวจสอบมีรวมการด้วยกัน
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะลดปัญหาการคอร์รัปชันค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็คือความเข้มแข็งของภาคประชาชนที่สำคัญเลยก็คือประชาชนเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ในการเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบติดตามด้วยคืออย่าเพิกเฉยนะคะเพราะว่าก็เป็นกลไกที่สำคัญที่จะร่วมในการป้องกันการทุจริตโดยเฉพาะบทเรียนที่นักวิจัยเสนอมาการทุจริตผ่านวัดนะคะก็จะมีการสร้างกลไกในการต่อต้านการทุจริตแล้วก็เป็นความหวังเนาะว่าเรื่องของดัชนีชี้วัดคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยในปีต่อๆไปอันดับน่าจะดีขึ้นคะแนนน่าจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ น่าจะดีขึ้นใช่ค่ะซึ่งมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของ การลงทุนของในประเทศด้วยนะถ้าภาพลักษณ์การคอร์รัปชันของเรา
ค่ะ
ดีต่างชาติก็อยากเข้ามาลงทุนนะคะเศรษฐกิจไทยเราก็จะดีด้วย
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นผลสะท้อนในหลายๆเรื่องนะคะ
ค่ะค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าดูในภาพรวมถ้าจะทำให้อันดับเราดีขึ้นคะแนนเราดีขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะต้องเร่งทำอะไรอีกบ้างคะ
หลักๆก็คงจะเป็นกระบวนการตรวจสอบของภาครัฐเลยค่ะของปปช.ของปปท.อย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืมค่ะ
รวบรัดการดำเนินงานให้เร็วขึ้นให้ดีขึ้นรีบตัดสินคดีต่างๆที่ยังค้างในมือเนี่ย
ค่ะ
ให้มากที่สุดนะคะ
อืม อืมค่ะก็เรื่องของการทำงานล้วนๆเลยนะคะกระบวนการ
ใช่ค่ะ
ในการดำเนินงานถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยองค์กรตรวจสอบทุจริตองค์กรอิสระต่างๆก็น่าจะมีกระบวนการทำงานที่เร็วขึ้นให้เห็นผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมกันถอดบทเรียนนะคะขอบพระคุณคุณธารทิพย์ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธารทิพย์ศรีสุวรรณเกตนะคะนักวิจัยอาวุโส นโยบายด้านการกำกับดูแลที่ดีจาก TDRI ค่ะสำหรับการถอดบทเรียนทุจริตผ่านวัดจะสร้างกลไกต้านโกงที่ดีได้อย่างไรนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณธารทิพย์เนี่ยได้ฉายภาพให้เราเห็นถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เป็นประเด็นสากลทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็มีความพยายามของประเทศไทยเนี่ยในการตื่นตัวป้องกันแก้ไขในเรื่องนี้อย่างไรสะท้อนผ่านดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันนะคะที่ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คะแนนเนี่ยเท่าเดิมมา3ปีซ้อนเรียกว่าต่ำเท่าเดิมด้วยนะคะแล้วก็อันดับลดลงหมายถึงว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีการไปพัฒนาไปแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะคะแต่เราเนี่ยยังย่ำอยู่กับที่ดังนั้นแล้วจะต้องทำอะไรอย่างไรทางนักวิจัยก็เสนอว่าองค์กรอิสระที่มีหน้าที่ตรวจสอบทั้งหลายนะคะก็น่าจะต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีที่ปัญหาสำคัญเลยคือความล่าช้าอย่างคดีที่นักวิจัยยกตัวอย่างมานะคะคดีที่เกี่ยวข้องกับเงินทอนวัดเนี่ยโอ้โหหลายปีเลยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่จบอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการเร่งรัดในการดำเนินคดีอันนี้จะเป็นเรื่องนึงที่สำคัญอีกเรื่องเลยก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะคะที่วัดเนี่ยน่าจะมีการเปิดเผยบัญชีให้รู้เลยว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมาจากอะไรช่องทางไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ให้ภาคประชาสังคมภาคประชาชนได้ช่วยกันตรวจสอบติดตามด้วยนะคะอันนี้คือหลักๆที่นักวิจัยมีข้อเสนอแนะมานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่คู่กับประเทศไทยเรื่องหลักๆที่สำคัญอีกเรื่องนึงเลยที่เราหวังว่าต่อไปเนี่ยน่าจะมีการแก้ปัญหาแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของการปราบปรามการทุจริตค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะคะแล้วเราเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ